ก็คือที่มาที่ผมมาวันเนี้ยผมไม่ได้ คือทางนี้ก็ไม่ได้รู้หรอกว่าผมจะมาถ่ายมาอะไรคือ ไหนๆผมมาแล้วผมก็มาถ่ายดู
ชวน
วันนั้น
มานั่งคุย
<laughs> นั่นแหละผมก็ไม่ได้แบบเตรียมการอะไรครับเนี่ยเข้ามา
ไม่มีอะไรเลยครับ
เนอะมีอยากรู้อะไรก็ถามแค่นั้นเองง่ายๆง่าย
รู้ไม่เยอะแต่ถ้าเกิดอันไหนตอบได้ตอบอันไหนตอบไม่ได้ผมก็จะถามพี่
ๆนะ <laughs> ครับ <laughs> อาจารย์ฟอยนี่กี่ปีละ
2003อ่ะ
2003เริ่มมาจาก2003
ใช่
อืมเริ่มจากยังไงเริ่มจาก
เกือบ 20 ปี ใช่ป่ะ เกือบ20 ปี 17 ปี
เกือบ20 ปี 17ปี
เริ่มต้นเหรอ ผมเริ่มจากทำออฟโรด
หมายถึงว่าไม่ได้เป็นธุรกิจของทางพ่อ
ของที่บ้านนี่แหละ
อ๋อในบ้าน
ก็ คือตอนนั้นเราเป็นโรงงานผลิตพวกเขาเรียกอะไรนะอ c เซสซอรี่
อ่าฮะเซสซอรี่ของ
ก็คือแบบพวกพวงมาลัยรถ แล้วก็พวกเมื่อก่อนจะมีซูซูกิวิทาร่าที่มันมีพวก
อ่า
rack หลังคาพวกไอ้พวกไอ้
อ่า
กาบข้างอะไรพวกเนี้ยเราเป็นคนผลิตส่งบริษัทซูซูกิส่งจี๊ปส่งมิตซู
แล้วเรียกได้ว่าเป็นเหมือนโรงกลึงหรืออะไรอย่างนี้
เป็นโรงงานเลยป่ะ
โรงงานผลิตเหรอ
โรงงานมีโรงฉีดมีฉีดพลาสติก
อ่า
แล้วก็มี ฉีดพลาสติกมีโรงทำพิมพ์อะไรพวกเนี้ยมีปั๊ม
ครับ
นี่เรามีหมดเลยแล้วก็ทำไฟเบอร์สมัยก่อนพ่อคุณพ่อทำหมดเลย
โอ้ทำหมดจริง
แต่ว่าไอ้เรื่องของ accessory ส่วนพอมาถึงจุดหนึ่งปุ๊บ เราผมได้เปิด ได้ที่ตรงหน้าซีคอนเลยพี่ไม่เคยเห็นว่า
อือฮึ
ตรงปากทางเข้าซีคอนเลยอ่ะ
ครับ
อันนั้นเราก็เปิดเป็นร้านออฟโรดแต่ว่าจริงๆผมเองอ่ะ
อ๋อโอเค
ไม่ได้ชอบออฟโรด แต่สมัยนั้นอ่ะ
<laughs> อืม
ยุคนั้นคือยุคที่ตอนรถโตโยต้าไทเกอร์ออกมาเลยป้ายแดง
ครับ
ใหม่ๆเลย
อ่า
น่ะคือยุคนั้นเลยแม่งออฟโรดโคตรจัดโคตรบูมจริงไหมพี่
ใช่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 
น่ะยุคนั้นพอเปิดร้านผมไม่ชอบรถโหลดแต่พ่อผมก็บอกว่าต้องเปิดออฟโรด
อืมก็ยุคว่ายุคนั้นมันกำลังมามันเห็นในตลาดเห็นตลาด
เราก็ โอ้โห โคตรขัดใจเลย
<laughs> แต่ก็ไปก็กันที่ไปแรลลี่อยู่พักหนึ่ง
จริงๆพี่ โอ้นั่นทีหลังพี่เปิดมาเป็น7-8
อ๋อเหรอ
ปีถึงได้ไป
อ่า
เพราะพอเปิดมาเสร็จปุ๊บเนี่ย พอเปิดมาเสร็จปุ๊บเราก็ได้เจอรถ ไอ้พวกรถกระบะที่เป็นรถกระบะเข้ามาพูดตรงๆตอนแรกเปิดมาพอชั้นบายไม่รู้จักเลยพี่
อืม
พอเสร็จปุ๊บ ลูกค้าเข้ามาน้องปรับ torsion bar หน่อยหายแล้ว
<laughs> ทำยังไง <laughs> อ่า
กูทำไงวะ พูดไม่อายเลยพี่
อ่า
ถามลูกค้าพี่ปรับเป็นป่ะพี่สอนผมหน่อยดิ
<laughs> อ่า
ผมไม่รู้จริงๆพี่ ลูกค้าก็มองหน้าไม่เป็นไรพี่ผมไม่คิดตังค์
<laughs>
เขาบอกอ่ะเดี๋ยวบอกให้จังหวะดีคือลูกค้าเขารู้เขาก็ตอบอ๋อมันแค่นี้เอง
อ่า ครับ อ๋อปรับยังไงประโยชน์คืออะไรอะไรอย่างนี้ก็เรียนรู้ไป
ใช่คือสมัยก่อนผมทำรถก็คือถึงที่บอกว่ามันขัดใจเพราะว่าสมัยก่อนเด็กๆอ่ะผมทำรถวิทาร่า
อ่า
แล้วรถวิทาร่าผมมาโหลด
อ่า
อันนั้นคือผมทำเองตัดสปริงเองโหลดเองอะไรเองทำเองอยู่ในบ้าน
อืม
แล้วพอมาทำอันนี้โอ้โหแม่งมี torsion bar แม่งก็ไม่เคยเห็นเราก็ได้รู้ก็ได้เรียนรู้จากตรงนั้นแล้วก็ค่อยเจอมาเรื่อยๆก็คือส่วนใหญ่จะทำตกแต่งแต่มีรถมายกสูงบ้างเราก็อาจได้ลองทำได้ใส่ชุดยกได้เลยสิ่งที่เราได้เจอได้ขายเยอะๆก็คือได้ทำโช้ค
อืม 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 อืม
โช้คเนี่ยผมขายทุกยี่ห้อเลย ที่เป็นของแบรนด์อเมริกามาอะไรเงี้ยที่เป็นใส่กับออฟโรดในยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นแอนโชโปรคอมเอลเดอร์บ็อกทุกอย่างอะไรเงี้ย
ครับอืม อืม
เราขายหมดทัชจ็อกอะไรเราก็ขายหมดแล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็รู้ว่า
อืม
อ๋อโช้คแต่ละยี่ห้อแม่งมีจุดดีจุดด้อยตรงไหน
อืม
แล้วอยู่วันคือด้วยความที่บ้านเราอ่ะเป็นโรงงาน พ่อเขาบอก อยากทำ เราก็ตอนแรกเราก็ยังบอกป้าจะทำได้เหรอโช้คไม่น่าง่ายนะ
อืม
ป้าบอกสมัยก่อนตอนเขาแข่งรถอ่ะเขาก็ยังทำเลยเขาเปิดโช้คอัดน้ำมันเขาก็ทำเองเราก็ทำงั้นป้าก็ลอง
อ่า
แล้วเขาก็ลองเขาก็ไป หาวิธีหาเครื่องจักรเราก็นั่งดูกันทำกันแต่ว่าพอตอนที่ทำมาเราก็มานั่งดูว่าเฮ้ย อะไรที่มันดีอ่ะในโช้คแต่ละยี่ห้อที่เราได้สัมผัสมาให้ส่วนไหนมันดีเราก็เลือกเอามาอันนี้ตัวปรับดีอันนี้วาล์วดีอันนี้ระบบ
ครับ
แกนของมันดีไซส์อย่างนี้วาล์วตัวนี้ดีแล้วก็มาผสมผสมผสม
อืม
ก็ออกมาเป็นโช้ค
อืม
เสร็จปุ๊บก็ มันก็ยากเลยตรงคิดชื่อนี่แหละ
ครับ
ก็เป็นชื่อ
อืม
Aztec ตอนนั้นผมก็กำลังเรียนออกแบบอยู่
ครับ
ก็ คิดไปคิดมาก็มาลงตัวที่ Aztec Force
มันคืออะไรอ่ะเหมือน Architect เงี้ย
มันจริงมันคือ Aztec AZTEC
อ่า
มันก็คือเป็นเผ่า ของเผ่า เรียกอะไรเผ่าเทพเจ้า
อ่า
ที่ของเม็กซิโกอ่ะ
อ่า
เผ่ากินคนนะ
ครับ
อะไรเนี่ยประมาณเรื่องอย่างนั้นอ่ะเราก็
<laughs> อ่า
ด้วยความที่สมัยนั้นอ่ะพี่แม่งจุด พีคของมันคือสมัยนั้นคนไทยไม่ใช่ของไทย
ก็ถูกก็ใช่
นี่คือเรื่องจริงที่ผมเจอมากับตัวเลยพี่คนไทยไม่ใช่ของไทย
ก็ใช่ก็ใช่ ก็ใช่
เราก็เลยทำไง ก็ตั้งชื่อให้แม่งเป็นอเมริกาปะ
อ่า
มันก็ไปลงตัวกับคำว่า Aztec Force ตั้งแต่นั้นมา
อืมอืม
ด้วยความที่เราอยากได้เป็นอเมริกาแต่อเมริกาเลยแม่งก็ไม่รู้จะเอาคิดไปคิดมาเอา Aztec Force รวมๆเอ้ามันไม่ใช่อเมริกาดีกว่าตอนหลังเพิ่งมารู้ไอ้เหี้ยมันเม็กซิโก
<laughs> เหมือนกันอ่ะไม่ต่างกันหรอกเพราะประเทศติดกัน
ใช่ก็คือแต่ว่าโอเคเราก็ได้ยึดที่เป็นชื่อนี้มา
อืม
แล้วก็จริงๆถามว่าโช้คพัฒนาไหม บางคนเขาถามว่าพี่หน้าตาโช้คพี่ไม่เห็นจะต่างอะไรจากเมื่อก่อนเลย
อืม
แต่จริงๆแล้วในเรื่องของระบบข้างใน เราปรับปรุงตลอดเพื่อให้มัน
เท่าที่ผมรู้คือโช้คมันสำคัญที่ภายในเลยข้างนอกมันจะรูปทรงอะไรก็ตามแต่ภายในถ้ามันใช้ของดี
ใช่พี่
ออกแบบมาดี
ใช่เพราะอย่างหนึ่ง
การทำงานดีมันโอเคแล้ว
คือถ้าซีลที่เราใช้แบบซีลไม่ดี สุดท้ายผลที่มันออกมาคือใช้แป๊บเดียวมันก็รั่ว
อ่า
นี่คือเรื่องสมัยก่อนเราเคยสั่งซีลมานั่งมอง คือซีลบ้านเราบางทีมองยังไงมันก็ไม่กลมว่ะ
<laughs>
อันนี้รู้จริงๆพอสุดท้ายปุ๊บเราก็
อ่า
พอเราเจอจ้างซัพพลายเออร์ที่เป็นไต้หวันเป็นอะไรมาเฮ้ย แม่งเมืองนอกแม่งก็ทำคือ
อืม
เราไม่ได้ว่าของไทยไม่ดีแต่ว่าของไทยเราก็ต้องเลือกโรงงานที่เราใช้ได้จริงๆครับแต่
ครับ มันก็สำคัญมันสำคัญ
จุดไหนที่เราต้องเน้นเราก็ต้องเน้นพี่
ครับ
มันปล่อยผ่านไม่ได้
แล้วจาก เริ่มทำโช้คออฟโรด แล้วเห็นว่าไปแรลลี่
คือ
ออโต้คอร์สเหรอ
cross country
เอา cross country
ไอ้ที่ cross country เนี่ยก็คือสิ่งคือสมัยนั้นอะถ้าในตอนช่วงปี2004 2005 2006 2007เนี่ย มันจะมีรายการที่เราเป็นสปอนเซอร์คือรายการ A C A Thailand Cross Country Rally
ครับ
ชิงแชมป์ประเทศไทย
อืม
เราจะเป็นสปอนเซอร์อยู่3ปีมั้งที่ตอนนั้นพ่อผมเป็น
ครับ
ทำกันอยู่กับอาพิทักษ์
อ่าอ่า
ตอนนั้นเราก็ได้เจอ นักแข่งก็อย่างเจอผมก็ได้เจอพวกที่มาขับให้ทางเราก็คือ ชูศักดิ์
ครับ
ชูศักดิ์ที่อยู่ภูเก็ตแล้วก็อันนั้นเขาก็ได้แชมป์เอเชียคือเราทำรถลากชูศักดิ์มาขับตอนนั้นเราก็ได้แชมป์เอเชีย
อืม
cross country ตอนปี 2005
ครับ
ได้แชมป์ overall
อืม
อันนั้นก็เป็นอย่างหนึ่งที่เราได้ค้นคว้าได้วิจัยว่าเฮ้ยเอาโช้คเนี่ยมันต้อง ทำยังไงไม่ให้มันเหลว
ครับ
โช้คเหลวก็คือไม่ให้มัน fade คือเกิดความร้อนมากๆแล้วมัน
อ่า
fade
อ่าใช่
เราได้เปลี่ยนเราก็รู้ว่าเฮ้ยอ๋อโช้คเนี่ย ไม่ใช้สีฝุ่นไม่ดี
อ่า
สีฝุ่นคือสีอบ
อ่าครับ
สมัยก่อนบางคนคิดว่าเอ้ยต้องสีอบนะมันถึงจะแข็งแรงแต่พอมันสีอบปุ๊บเนี่ย
ครับ
ทุกอย่างที่ในโช้คแม่งเป็นซีลยาง
อืม
แม่งก็รั่ว
อืม
เราก็ได้รู้อ๋อพอคือใช้ไปใช้รถบ้านไม่เป็น
ครับ
ไม่รั่วแต่พอใช้ในรถแข่งแม่งรั่วหมด
เพราะแข่งมันจะมีการก็เรียกว่าทำงาน
โอ้มัน ใช่มัน
ทำงานถี่พอถี่แล้วมันร้อนใช่ไหม
ใช่มันร้อนด้วยแล้วด้วยความที่พอซีลเราไปโดนอบมาแล้ว
อ่า ครับ
แม่งก็ยิ่งเจอความร้อนเข้าไปอีกคราวนี้มันก็พัง
ใช่ใช่
เราก็ได้รู้ว่าอ๋อด้วยการแข่งเราก็ได้รู้ว่าอ่ะเราก็ต้องปรับปรุงจากเปลี่ยนสีตัวนี้ซีลที่ต้องใช้ซีลแบบนี้ไม่ work เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นระบบเป็นซีลที่เป็นซีลไวตันหรือเป็นซีลที่มันทนความร้อนได้มากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ย
ก็เรียกได้ว่า
แข่งเพื่อพัฒนา
ทดลองทดลองแล้วได้พัฒนาไปในตัวไปเรื่อยๆ
ใช่แข่ง
แล้วก็จบตรงนั้นมาก็มา circuit
ได้พอเลิก cross country ผมแอบไปเล่นลองทำรถ drift แป๊บหนึ่ง
อ่ารถดิฟ
ก็เกือบ drift ได้แล้วแต่ก็หยุดไปก่อนเพราะว่าพ่อบอกว่าไปเล่น
อ่า
circuit ดีกว่า
แล้วตอนนั้นก็คือหลังซีคอน
ใช่ใช่แล้วก็ test กันอยู่หลังซีคอนเนี่ยแหละพี่
ครับครับ
ก็สนุกดีนะรถ drift จริงๆก็ถามว่าตัวเราชอบไหมชอบมาก
อ่า ครับ
ชอบมากแต่ว่าเขาคงไม่ได้เล่น
อืม
ก็แล้วก็มาวิ่ง circuit เลย
ครับ
วิ่ง circuit อยู่3 ปี
อยู่แค่อยู่ดีๆก็ไปแข่งรถดีกว่าไปแข่ง circuit ดีกว่าอย่างเงี้ยเหรอ หรือว่า
พ่อเขาอยากให้แข่ง circuit เขาบอกว่าไปแข่ง
อ๋อ
circuit กว่าบอก drift ไม่เขาบอกดูแล้ว
อ๋อ
ไม่ค่อยน่า
คือเหมือนกับว่าไหนๆจะมาทางอยากแข่งแล้วก็ต้องไป circuit
คือ สมัยนั้นเหมือนตลาดแบบโฆษณาอะไรเงี้ย drift มัน
ใช่ใช่มันยังเล็กอยู่
ยังไม่ค่อยนี่ ช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่ หลังจาก cross country ปุ๊บ circuit มันบูมขึ้นมาเขาก็เลยอยากให้ไปวิ่งตรงนั้นก็เลยได้ทำรถได้ลองแต่ก็สนุกมันก็เป็นการเซ็ตรถอีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยเจอแล้วก็
ใช่ อืมอืม
โอ้ก็ศึกษาอยู่พักหนึ่งแต่ตอนนี้ก็ได้ทำให้พี่พีทพี่บอย
อืม
ด้วย
อืม
ก็พัฒนาไปด้วยกัน
อืม แข่งกี่ปี
3 ปีได้นะ3-4 ปี
อืม
แล้วก็สุดท้ายพอมีลูกก็เลยหยุดแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเออทำงานดีกว่า
คราวนี้มันก็ ในการที่แข่ง circuit นะตอนนั้นเพราะตอนนี้ผมบ้า circuit
อือฮึ
ในการที่แข่ง circuit ตอนนั้นคือมันก็มีการพัฒนาเหมือนกันเหมือนกับตอนที่ไปแข่งเขากันที่
ใช่พี่ มันอีกแบบหนึ่งเลยนะ
แล้ว นั้นมันปีอะไร2010
2010
2009 2010
ใช่
แล้วได้หยุดการพัฒนาหน้า2010ตอนนั้นไหมหรือว่ามันมีการพัฒนาไม่ได้หยุด
ไม่ได้หยุดพี่ เราก็มาอยู่ที่คือบางคนจะไม่รู้ว่าไอ้ที่เล่ามาเนี่ยคือบางคนไม่รู้เลยว่าเราเคยทำพวกนี้มา
ใช่ใช่ผมก็ไม่รู้เนี่ยผมก็มา
แต่ คนส่วนใหญ่ที่รู้จัก
ถาม
Aztec Force คือรู้จักจากวงการ drag
ใช่
วงการ drag เนี่ยคนที่เริ่มใช้คนแรกเลยผมต้องขอบคุณเลยพี่โคยเบิร์ต
อ๋อโอเค
พี่โคยเบิร์ตเป็นคนเริ่มต้นที่ ให้ผมอะลอง test
ครับ
ให้ผมลอง test แล้วทำแล้วพี่เขาก็เซ็ตเพื่อไปวิ่ง
อืมอืม
แล้วพอ จุดนั้นที่มันจุดเปลี่ยนคือเราได้60ฟุต
อ่าสำคัญใช่
60 ฟุตเนี่ยไอ้โช้คอย่างเงี้ยที่มันมีแค่ปรับความหนืดได้เนี่ย ทำกันออก 1.2 อะ รถกับในรถกระบะที่แบบแรงม้าไม่ได้เยอะ ในสมัยนั้นแรกๆก็ไม่ค่อยมี คือวงการแรกๆคือเขาต้องการแค่ความแรงพี่
ใช่
แรงอย่างเดียว
อืม
ช่วงล่างไม่เคยทำแต่พอได้ทำพอมีโช้คเราขึ้นมาเสร็จปุ๊บเขาได้ใส่ปุ๊บเฮ้ยเวลาเขาจะได้เริ่มรู้จัก60ฟุตมา
สำคัญสำคัญเพราะว่าผมภาคผมเห็นผมมอง
ครับ
มันออกมันเห็นเลยว่าเวลารถออกตัวมันช่วงยุบแค่ไหนกระด้างแค่ไหนถ้ายุบดีแล้วมันเซ็ตออกไปได้ดีโอ้โห60ฟุตเห็นแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็เลยได้ทำ พอได้เจอ พอหลังจากนั้นเราก็ได้เจอช่างหลายๆคนที่เขาทำรถ quarter mile มันก็โอ้ในวงการ quarter mile ผมว่ามันกว้างมาก
ครับ
ใครก็เล่นได้อะ เพราะอย่างพอเป็น circuit ถามว่าถ้าเด็กเด็กบ้านเอาง่ายๆถ้าเกิดบ้านแค่พอมีไปเล่นก็เหนื่อย
ใช่
ถูกป่ะพี่
ใช่
แต่ว่าถ้า drag เนี่ยเอ้ย มีทำเครื่องนิดหน่อยวิ่ง bracket มันก็วิ่งได้แล้วแค่เซ็ตช่วงล่างเซ็ตโช้คให้มันออกได้
อ่า ครับ
รถไม่สลิปมันก็มีโอกาสได้ลุ้นกับเพื่อนแล้ว
อืม
ใช่ไหมครับ
แล้วอย่างรถ drag ก็คือก็ต้องเป็น custom สำหรับรถนั้นๆ
จริงๆ
หรือว่าเรามีของที่เราไอ้นี่เลย
โอ้พี่ผมทำรอไว้ละ
อ๋อ
มียาวตั้งแต่15 นิ้ว 16 นิ้ว17 นิ้ว18 นิ้ว19 นิ้วไปยัน20 นิ้ว
อ่า
ตั้งแต่ standard เรียงมาไล่เป็นนิ้ว
อ่า
ยี่ รถพี่เซ็ตมาเนี่ยตกอยู่ที่นิ้ว <laughs> อยู่ที่กี่นิ้วมันเราก็มีให้เลือกเราก็มีให้ใส่
อ่า อ๋อโอเค
อย่างรถจะโหลดหน้าพี่จะโหลดกี่นิ้วพี่ก็บอกผมมาว่า
ครับ
เรามีเตรียมรอไว้เลย standard โหลด1โหลด2โหลด3โหลด4
อืม
พี่ก็เลือกกันเลย
อืมอืม เพราะว่าผมก็มีโปรเจกต์รถแข่งเอาไว้เดี๋ยวผมเอาเข้ามาให้ลองให้ลอง
ได้แต่ว่าคือโปรเจกต์รถแข่งบางทีเราผมต้องบอกอย่างหนึงว่า รถแข่งอ่ะมัน เขาเรียกว่าเราต้อง test ไปด้วยกันพี่
ใช่ใช่ใช่
บางที เมื่อสมัยก่อนตอนที่ผมทำก็คือคนที่เขาหวังว่า เฮ้ยโช้คเนี่ยพอใส่เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยมันต้องแบบวิ่งเฮ้ยพี่เราคุยวิชาการไหมหรอ
คุยวิชาเมื่อกี้พอดีเมื่อกี้พอดีเมมเต็มก็เลย
ไม่ใช่วิชาการ
ยืม ยืมเมมกับทางนี้
ยืมแมมกะหรี่ เอ้ย พูดโหนี่32
<laughs> อ่า ก็เมื่อกี้คุยถึง
อะไรวะพี่ อ๋อรถแดก
circuit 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 circuit
circuit drag พี่ circuit เหรอ
circuit เนี่ยผมมีรถแข่งโปรเจกต์
อ๋อใช่ที่พี่ว่าจะทำโปรเจกต์ใช่
แล้วก็ นั่นแหละก็อย่างที่บอกคือ นักแข่งก็ต้องบอกได้ว่า
ใช่นี่สำคัญเลยพี่
รถเป็นยังวิ่งเป็นยังไงกระด้างไปตูดไหลเกินไปอะไรแล้วค่อยมาปรับเปลี่ยนพัฒนากันไป
ใช่ ใช่ใช่ เพราะถ้าบอกไม่ได้เราก็ไม่รู้เพราะว่าอย่างให้ผมไปขับเองผมขับไม่ถึงเขา
อืมอืม
บางคนขับใน100R
อืม
100R ทำความเร็วได้140 150ใช่ไหมพี่แต่ให้ผมไปขับผมอาจจะขับได้แค่120ผมก็จะไม่รู้อาการที่ใน140 แม่งเป็นยังไง
อืมอืม อ่า ใช่ใช่ใช่หัวดื้อไหม
รถผมยัง
ตูดออกไหม
เวลาวิ่งแล้วรถผมวุบไหมอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็มีผลหมดเลยนะ
มีนะเคยมี บีโอมั้ง100R แล้วเขาก็วิ่ง full line อ่ะออกแล้วเข้าเป็ก พอล้อแตะเป็กเท่านั้นแหละคว่ำดีดมันเข้ามาแล้วดีดคว่ำเลยอันนั้นก็คือโชคก็
อ๋อ ไอ้ดีดความมาจังหวะดีดบางทีพวกนี้ที่ผมเจอนะไอ้พวกดีดดีดแล้วยกยกเลยเนี่ยคือมันยัน
อืม มาอาจารย์
นั่นคือปัญหาคือโช้คเมืองนอกที่มาเนี่ย
อ่า
เขาทำมาที่ให้โหลดได้แค่เนี้ย
อืม
แต่ด้วยความที่เราไม่รู้ เราไปโหลดเกินจากระยะเขาแล้วแกนมันเหลือน้อยเสร็จปุ๊บแล้วก็มันจะมีไอ้ยางโฟมอ่ะ
เลยอีกใช่ ใช่ อ่า
ที่มันเหลืองๆอ่ะบางคนก็ไม่รู้เขาก็ไม่ได้ตัดออก
อ่า ใช่
นั่นแหละพอมันยันปุ๊บก็จะไปยันไอ้ลูกยางเนี่ยมันก็เด้งบึ้ม
อืม อ่ามันสปริงเสริมเข้าไปอีก
เลย ใช่ ถามว่าโช้คมันบางทีของอ่ะมันใช้ ทุกยี่ห้อพี่ผมว่ามันมีดีมีด้อย แค่ว่า ข้อดีอยู่ตรงไหนข้อด้อยอยู่ตรงไหนของแต่ละยี่ห้อ
อืม อืม
แต่เสร็จปุ๊บอยู่ที่คนปรุงและ
ครับ
คนที่จะมาใส่คนที่จะมาเซตเนี่ย จะ สามารถเซตได้แค่ไหน
อ่า
นี่คือที่สำคัญ
สำคัญ สำคัญทุกจุดดีกว่าทุกจุด
ใช่ครับ คุณภาพสินค้าก็อย่างหนึ่งคนเซตก็อย่างหนึ่ง
ใช่อืม แล้วอย่างลูกค้าสนใจ Aztec Force ก็ไปติดต่อตามร้านช่วงล่างชั้นนำทั่วไป
ก็ ต่อร้านแม็กร้านยางร้าน
อ่า
อะไรซิ่งทุกอย่างทุกที่มีกระบอกพี่
แล้ว ทุกร้านพวกเนี้ย เขาได้รับการ เรียนรู้จากที่นี่ไหมว่าเออต้องเซตยังไงหรืออะไรอย่างงี้
ส่วนใหญ่ที่เกิดเป็นลูกค้าที่เป็นลูกค้าโดยตรงจากทางเราเนี่ย
อือฮึ
เราก็จะมีการคุยแล้วว่าเฮ้ยไม่แน่หรือ ถ้าเขาเรายังไม่คุยกับเขาเกิดเขามีปัญหากับลูกว่ารถจะทำแบบนี้เขาจะปรึกษาเรา
ครับ
เขาก็จะปรึกษามาว่าเฮ้ยพี่รถผมจะทำแบบนี้นะ
อืม
อาการมันเป็นแบบนี้แบบนี้เราจะแก้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเราก็สามารถให้ความเหมือนให้คำปรึกษาได้
อืม ครับ
หรือถ้าเกิดใครที่อยากรู้ว่าเฮ้ยพี่รถผมจะต้องเซ็ตยังไงต้องใช้โช้คยาวเท่าไหร่
อืม
ถ้าคุณไม่รู้คุณถามมาในติดต่อในเพจผมก็ได้
อืมอ่า
ไม่ว่าคุณจะใช้โช้คยี่ห้ออะไรบางทีเราสามารถ ตอบให้ได้นะไม่จำเป็นว่าต้องใส่โช้คนี่แล้วเราถึง
ครับ อ๋อโอเค
จะตอบให้อะไรอย่างเงี้ย
ก็มาคุยกันได้รู้จักกันได้เรารู้จัก
ใช่คุยกันได้พี่แต่ว่าคือเราอาจจะต้องมีด้วยพื้นฐานบางอย่างถ้าเราที่เราตอบไม่ได้ก็จะเป็นแบบว่า อ๋อพื้นฐานไอ้ของยี่ห้อนี้ที่เราตอบไม่ได้ก็คือเขาเซ็ตมาแบบไหนเราไม่รู้
อ่า
นั่นคืออันนี้คือปัญหาแต่ว่าถ้าจาก standard เลยพี่ผมรถยังเป็น standard อยู่เนี่ยขับแล้วมันแข็งขับแล้วมันเงี้ย
อืม
ต้องแก้ยังไงอะไรยังไงเราก็จะสามารถบอกได้เลย
ครับ เพราะตอนนี้ก็มีกลุ่มของ คุณได้ทำกลุ่มของ Aztec Force ขึ้นมาก็สามารถเข้าไปด้วย
กลุ่ม Aztec Force ก็มีครับก็สอบถามมาในกลุ่มก็ได้หรือในเพจเลยก็ได้เพราะในเพจเนี่ยผมตอบเองทุกข้อความอยู่แล้ว
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวบอกวันนี้ผมไม่ได้มัน ไม่รู้ว่ามันดูเป็นทางการไปหรือเปล่าแต่ว่าทางนี้ก็ไม่รู้ว่าผมมา เอาวิดีโอเอากล้องมาถ่ายแต่วันนี้ว่าไหนๆมาแล้วอะไรนะ
นี่กล้องพี่เนี่ย ตัวตึ้ง
<laughs> มีทุนแค่นี้
เกินแล้ว
เอาตรงนะ
เยอะแล้ว
ไม่ใช่ของผมด้วย
กับอยู่ไหนของเขา
ยืมก็มา
ยืมนะไม่ใช่หยิบของมานะ
<laughs> อ่ะหยิบก็ได้อ่ะ <laughs> นั่นแหละก็มาคือไหนๆมาแล้วก็ มาเห็นได้ยินมานาน
แต่พี่จิมมี่ไม่เคยมา
ไม่เคย
เคยอุ้ยเราคุยกันตั้งแต่พี่ทำอะไรนะไอ้รถฝัดอะ
คุยกันนานมาก อ่านานมาก
ตั้งแต่สมัยพี่ทำรถฝัดพี่จำได้หมดเลย
โอ้โหเกือบ10 ปีอ่ะ
พี่จำได้พี่เคยคุยกับผมอะ
ได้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 
จำได้นะ ตั้งแต่ตอนนู้นตอนนั้นผมชอบรถนี่รถไฮดรอลิก
อืม
ผมมาชอบรถไฮดรอลิกรถประเภทเป็น
โรไรเดอร์
low rider อะชอบมาก
อ่า ผมก็ชอบนะแต่ว่า จะแต่งให้มันตรงคอนเซปต์จริงๆเลยมันก็เยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะมาก
เยอะอยู่
เยอะมากแต่มันก็สนุกอีกแบบนึง
อืม
อันนี้เป็นการแต่งรถที่ขัดใจพ่อเลย จริงๆนี่โอ้โหเมื่อก่อนแม่งเถียงกันคอเป็นเอ็นในเรื่องแต่งรถเนี่ย
<laughs> อ่า
ก็พ่อเปิดเอาร้านออฟโรดผมมานั่งทำ low rider อะ
<laughs> คนละเรื่องเลย
นั่ง ทำฮีโร่ใส่4ปั๊มสมัยก่อน
อ่า
ซื้อปั๊มมาเนี่ยไปซื้อเชียงกงเดินเตะมา12,000
อ่า
เฮ็ดขี้ใส่ไม่จะเอาจริงจะซื้อมาไม่ใส่ไม่เป็น
อ่า
สมัยนั้นไม่มีเน็ตอ่ะ
ใช่
ซื้อหนังสืออย่างเดียวเลยหนังสือว่าบ้านเราก็ไม่มีต้องไปซื้อหนังสือญี่ปุ่น
อ่า อ๋อที่แบบไปร้านตามเซ็นทรัลตามอะไรอย่างเงี้ย
หนังสือโลไรเดอร์นั่นน่ะ
อ่า
เปิดมามันจะมีช่องเล็กๆต่อ solenoid แบบนี้เดินท่อแบบนี้แล้วก็มานั่งจินตนาการ
<laughs> อ่า
พอใส่เสร็จเป็นไงสองปั๊ม โทรหาเพื่อนเลยเฮ้ยทำไมรถมันขึ้นแบบเราเข้าใจว่าไอ้สองปั๊มเนี่ยใส่ไปปุ๊บมันต้องขึ้นแบบทีละล้อจึ๊บ จึ๊บจึ๊บแบบสี่ปั๊มได้นึกออกไหมพี่เราไม่เข้าใจไงตอนนั้นนะ
อ๋ออ่า อ่า อ่า
แม่งขึ้นกดปุ๊บเอามันขึ้นพร้อมกันสองล้อไว้ทำไมมันลงทีละล้อได้
อ่า
ชิบหายแล้วทำไงวะมันเป็นเพราะอะไรวะกูต่ออะไรผิดวะ
อืม
อ๋อพอถามเพื่อนอ๋อมึงซื้อสองปั๊มมึงก็ได้แบบนี้ดิอ๋อ
<laughs>
เคนโซเฮาส์มาก่อนเพื่อนผม
อ๋อ
มนชัยเคนโซเฮาส์
โอ้สมัยก่อนสวิตช์เพียบเลย
โอ้ยยาวงี้ครับผม
เออ <laughs> โอ้โห
24 ปุ่ม สนุกสนุกเมื่อก่อนชอบมาก
เออ เคยคิดนะ
นี่ยังอยู่เลยพี่ยังเก็บอยู่เลย
นั่นเหรอ
เก็บอยู่กะว่าเนี่ยเดี๋ยว ตอนแรกยังสองจิตสองใจอยู่ว่าจะเอาชุดลมมาใส่คันนี้หรือว่าจะใส่ไฮดรอลิก
อ๋อ อืม
ชุดลมก็มีนะ
อืม
ชุดลมเราก็มีทำได้
ทำที่นี่เองทำที่แอมเองอ่ะ
ชุดระบบลมเราสั่งได้
ครับ
แล้วก็ตัวโช้คที่ใส่กับถุงลมอะเราเซตได้
ก็ตัว เราใช้ในโอเค
ไอ้คันนี้ตอนนี้ทำอยู่ก็ไอ้86ถนนย่น
อืม
เคยเห็นไหมพี่คันสี
อ่าเคยเคย
เทาๆที่ Rocket Bunny ไอ้คันนั้นทำเสร็จเนี่ยมันคอนเซปต์ของมันคือแม่งมันอยากได้
เคย เคย อ่า
มันต้องวิ่งได้ แล้วความเร็วที่มันวิ่งวิ่ง200กว่า
อ่า โอ้โหต้องใช้ได้จริง
ใช้ได้จริงวิ่งจริง
ต้องความเร็วขนาดที่รถยังติดพื้นอยู่
ใช่วิ่งจริงขิงจริงด้วยขิงชิบหายเลยแก๊งนี้
<laughs>
ก็สนุกดีพี่ของถุงลมก็เป็นอะไรที่อีกแบบหนึ่งนะ
อือฮึ
คือถ้าพี่เข้าใจด้วยระบบของมันนะมันไม่ใช่ว่ารถที่แม่งวิ่งเร็วไม่ได้แม่งคือรถ คือมันก็ไม่ต่างกับรถที่แม่งเป็นเซตสปริงเลย
ครับ
แต่ด้วยระยะที่เราต้องเซตให้มันแน่นอน
เคยอยากได้ตอนนั้นผมก็ทำ VIP ก็อยากได้แต่ว่า มันแค่กังวลเรื่องของ การถ้าขับทางไกลขับทางไกลแล้วถ้าไปรั่วต่างจังหวัดทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จะรั่วไหม จะรั่วไหม อ่า อันนั้นคือสิ่งที่น่ากลัวของถุงลมนะแต่ถามว่าเดี๋ยวนี้ด้วยระบบพวกอุปกรณ์ที่เขาใช้กันอ่ะผมว่ามันวิ่งได้พี่
อ่า อ่า
วิ่งได้เลย
มันก็พัฒนาแหละมันต้องพัฒนาไปเรื่อย
อุปกรณ์ ไม่ต้องว่าของอเมริกาของจีนนี่นะแม่งยังใช้ได้เลยพี่
ๆอ่า
ใช้ได้ดีด้วย
ครับ
แล้วก็ ผมอยากบอกถุงลมอ่ะ ที่น่าใช้ในการบรรทุกของเนี่ยก็น่าใช้เลยพี่
อืม
บรรทุกของเนี่ยไอ้พวก บรรทุกทีนึง2 4 ตัน5 ตันเนี้ยเรามีสปริงเรามีแหนบอยู่แล้วใช่ไหมพี่เราเสร็จปุ๊บเราใส่แหนบไปปุ๊บเนี่ยพอใส่ปุ๊บขนของปุ๊บท้ายห้อยห้อยห้อยอย่างงี้ปุ๊บทำไงอ่ะดันลมเข้าไปเดี๋ยวปืดขึ้นไป
อ่า กด อ่าแล้วถุงลมมันจะทนน้ำหนัก
มันมีสเปคบอกเลยพี่ว่าสามารถรับแรงได้เท่าไหร่เท่าไหร่
เอาสเปค อืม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 ก็ดีนะก็ดีนะ
โอ้พี่ ไม่ต้องคิดอะไรมากเกิดไม่มีตังค์ซื้อปั๊มแม่งก็เอานี่เลยจุกลมใส่ เข้าปั๊มเติมลมทั่ว
<laughs> อ๋อ อืมแต่ถ้ามัน มีปัญหาก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน
ตัวใครตัวมัน
นะ
แต่ผมว่าที่ขายเท่าที่ทำมานะไม่ได้ขายเท่าที่ทำมาผมยังไม่เคยเจอวิ่งวิ่งแล้วมันระเบิด
อ่า
ไม่เคยเจอแต่ว่าโอเค
อ่า
วิ่งแล้วพอมันรั่วปุ๊บเนี่ย
เดี๋ยวมาลงมันค่อยๆลง
มันรั่วมันก็จะไหลลงเงี้ยมันก็มี
ครับ อืมอืม
แต่ว่าไอ้ถ้าอยู่ๆไม่มีอะไรไปทำไปเกี่ยวมันหรือมันอะไรมันไม่รั่วพี่
ก็ทำได้ เพราะเขาก็ต้องทดสอบแรงดันมาเต็มที่อยู่แล้ว
เขาใช้มาหลายนานแล้วพี่
อืม
ระบบเนี้ย
ครับ
อยู่ในรถมาหลายสิบปีแล้ว
อืม
ระบบลมเนี่ยอยู่ในรถบรรทุก
อ่า
จริงๆแล้วมันคืออุปกรณ์ของรถบรรทุก
ครับ
ไม่ใช่อุปกรณ์รถแต่งนะพี่ไม่มีอุปกรณ์ของรถบรรทุกเลยจริง
อ่า แต่นี้รถรุ่นใหม่ก็ถุงลมไอ้รถแบบluxury นะก็ใส่ถุงลมกันมาเลยก็มีเยอะแยะเลย
ๆใช่ อยู่ที่การใช้งาน
อืม
โม้เยอะ พอแห้งป่ะพี่
<laughs> ไม่เป็นไรก็คุยคืออย่างที่บอกผมไม่เคยมาแล้วเราก็ไม่ได้แบบ เออไม่เคยมานั่งคุยกันมาไหนๆมาแล้วเออก็สัมภาษณ์ซะหน่อยให้รู้ประวัติว่าไอ้ก๊อตเป็นยังไง
อืม ผมประวัติมีเยอะมี
มีอีกอ่ะจะโม้อีกอ่ะ
พอแล้ว เดี๋ยวก็หาว่าเราโม้พี่
<laughs>
แต่ผมไม่โม้แต่คือ เราทำมาเลยว่ะเราเคยเจอมา
อืม
เราไม่ได้โม้เราพูดเราคือเราเคยเจอมาอะไรแบบนี้
อืม ก็ประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟัง
ใช่ สนุกดีพี่หมดไปเยอะ
ผมว่าดีอ่ะตรงที่ เคยได้ทดสอบเอง
คือผมไม่ใช่ช่างผมไม่ได้เรียนช่างไงพี่
ได้ อ่า
ผมเรียนออกแบบโฆษณาเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ผมทำได้ก็คือสิ่งที่เรา
อืม
เขาเรียกนะ เราทดสอบมาหมดแล้ว
ทดสอบประสบการณ์ล้วนๆการล้วนๆเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว แล้วพี่เสร็จแล้ว
ง่ายเร็วไป
ไม่เร็วพี่นานแล้ว
เร็วไป <laughs> เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไง
ไปลองดีกว่า